โย สวัสดีครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆ คนรอคอยนะฮะ เทคนิคการถ่ายภาพ cityscape
อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกล้องวันนี้ใช้เป็น EOS R5 นะครับกับเลนส์ 15-35 นะถ้าคนที่รู้จักกอล์ฟมาเยือนตั้งแต่สมัยเพจแบบหลักหมื่นนะจะรู้ว่าผมเนี่ยชอบถ่ายตึกมากเพราะว่าสมัยเรียนเนี่ยพอเรียนจบปุ๊บเราก็จะไปถ่ายรูปทุกเย็นเลยอะก็จะมีแต่ภาพตึกในกรุงเทพเต็มไปหมดเลย วันนี้เราก็เลยจะมาย้อนวัยกันหน่อยมาถ่าย cityscape ง่ายๆแถวๆสยามกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูกัน
การถ่ายรูปนะครับช่วงเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะโดยเฉพาะการถ่าย landscape เนี่ยเราจะต้องรอสภาพแสงหน่อยอย่างตอนเนี้ยเราต้องรอให้มันมืดนิดนึงนะครับเราจะได้เส้นไฟรถที่ตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงิน การตั้งค่ากล้องนะครับผมจะตั้ง ISO ไว้ที่ 100 แล้วก็ค่า f ประมาณ 5.6 หรือ f8 นะครับที่เหลือก็คือ shutter speed ปรับให้มันได้สภาพแสงที่มันพอดีครับ
คือการถ่ายอย่างเงี้ยเรามักจะถ่ายในที่ที่มันแสงน้อยที่มืดการใช้ขาตั้งเนี่ยทำให้เราสามารถใช้ ISO ต่ำสุดแล้วก็ shutter speed เนี่ยที่มันไม่สั่นได้แต่ปัญหาก็คือที่มาบุญครองเนี่ยไม่สามารถใช้ขาตั้งกล้องได้นะทุกคนเพราะบางทียามจะมาไล่เราเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นการกันสั่นของ body แล้วกันนะครับตัว R5 เนี่ยมันมีระบบกันสั่นที่ค่อนข้างดีเลยนะคือสามารถถือประมาณ 0.6 วิได้โดยที่ไม่สั่นนะครับ ต่อไปนะฮะเราก็จะไปที่สามย่านนะสามย่านจะมีมุมอันหนึ่งที่เราแบบชอบถ่ายมาก เป็นมุมที่อยู่ ใกล้ๆร้านบอร์ดเกม เดี๋ยวนั่งมอไซค์ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน ตรงไปตรงนิติแล้วกลับรถเข้าซอยก็ได้พี่
สามย่าน
จุฬา42นะทุกคนถ้าเกิดเป็นเด็กจุฬาก็น่าจะคุ้นเคยกับซอยตรงสามย่านนี่ดีอยู่แล้วและนี่เป็นร้านบอร์ดเกมที่ผมมาเล่นประจำนะฮะ
Night Tail จะเป็นซอยข้างๆร้าน Night Tail อ่ะ เอาพี่ มุมนี้ถ้าเกิดคนที่มาทำงานแถวนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อยู่ตรง BTS ช่องนนทรีนะทุกคนก็นั่ง BTS มาลงช่องนนทรีแล้วก็เดินต่อมาได้เลยพอถ่ายท้องฟ้าให้มันสว่างพอดีเนี่ยข้างหน้ามันจะแบบมืดสนิทเลยเราจำเป็นจะต้องเพิ่มค่า shadow ให้มันแบบสว่างขึ้นมาเท่ากันนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย Canon จะทำเรื่องนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ R5 มันเก่งขึ้นเยอะมากสามารถแบบเปิด shadow ได้สบายๆแล้ว อันนี้เราอยู่ Standard Chartered ก็ตั้งขารอเวลาอย่างเดียวเลย วันนี้จะเงียบสงบหน่อยเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แถวนี้ไม่มีคนมาทำงานเท่าไหร่ ปกติแถวนี้จะวุ่นวายมาก เพราะว่าออฟฟิศอยู่ที่นี่กันแบบเยอะมาก ก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ cityscape นะเป็นไงบ้างนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์เพจแล้วก็กดแชร์ด้วยทุกคนแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าครับ